สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เช้าวันที่ 18 นะคะ ก็น้องก็อยู่ที่หาดใหญ่ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราจะเอารถไปล้างให้ลูกค้า เพราะว่าเรามีส่งมอบ9โมงครึ่งนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปกัน เกียร์ออโต้ราคาตัวนี้นะคะ 756,000 บาทวันนี้แต่งอะไรบ้างทำไมหน้าถึงใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงดุดันขนาดนี้สกู๊ปฝากระโปรงด้านหน้าของเราจะเป็น Y ทั้งหมดเลยนะคะสเกิร์ตสวยๆแบบนี้จากชุดแต่ง Y ชุดบัมเปอร์ท้ายไดข้างของ Outlander นะล้อขอบ 18 นะคะท้ายก็ของ Outlander เช่นเดียวกันนะคะ เป็นตัว roll bar ทรงปืน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับน้องนะคะที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ วันนี้เราลงใต้กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็มาส่งเจ้าตัวนี้เลยนะคะ คันดำๆสวยๆนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Single Cab นะคะ ตัว 4 Wheel เกียร์ออโต้ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ 756,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวราคาจะถูกลง 7,000 บาทอยู่ที่ 749 นะคะอ่ะนี่จะบอกว่าแตะไม่ได้เลยตอนนี้อากาศร้อนมากๆนะคะ แดดร้อนมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูกันนะคะ ว่าตัวนี้แต่งอะไรบ้างทำไมหน้าถึงใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงดุดันขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวให้ชมก่อนมาดูจากด้านบนตรงนี้เลยตัวนี้นะคะจมูกนะคะ หรือสกู๊ปฝากระโปรงนะคะ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นของชุดแต่ง Y นะคะ ด้านหน้าของเราจะเป็น Y ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวกระจังหน้าของชุดแต่ง Y นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเงาๆแล้วตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ LED สีขาวนะคะ มันมีให้เลือก2สีนะคะ สีเหลืองกับสีขาว และก็ตัวด้านล่างนะคะ ชุดสเกิร์ตสวยๆแบบนี้จากชุดแต่ง Y นะคะรับกันดีมากนะคะ แล้วก็คิ้วล้อตัวนี้เลย คิ้วล้อก็ของ Y ก็จะโปร่งๆแบบนี้นะคะ มาดูกันฝั่งนี้ดีกว่านะคะ ฝั่งนั้นคือย้อนแสงแสงไม่สวยอ่ะตัวนี้นะคะ ก็คิ้วล้อที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ คิ้วล้อชุดแต่ง Y และด้านล่างเราพามาชมกันนะคะ ตัวนี้ลายล้อแม็กลายนี้ก็ถือว่าสวยสวยในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าให้มันรับกันกับตัวรถนะคะ ตัวนี้เราใส่ล้อขอบ 18 นะคะ ซึ่งตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ 26560 R18 นะคะ ตัวนี้แก้ม 60 นะคะ นี่ใส่คู่กันกับยางซูแม็กนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดมาตรฐานนะคะ ก็จะเป็นฟิล์มแล้วก็กันศาสตร์นะคะ ฟิล์มของเราเป็นฟิล์มเซรามิกรับประกันให้ 10 ปีนะคะของอันติเมตนะคะ และก็ตัวนี้ก็ ที่เห็นทึบๆอย่างนี้เพราะว่าด้านข้างเป็น 80 นะคะ ด้านหน้าเป็น 60 ค่ะ โอเค แล้วมาดูตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเบ้ามือนะคะ จะมีตัวอักษรสีแดงแต่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็อย่างนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ลายนี้ก็เป็นลายที่ให้ลูกค้าเลือกพิเศษเลยนะคะ ก็มีอยู่ประมาณ 70 กว่าลายนะคะ ก็เลือกได้เลยเต็มที่ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวหนังสือได้ อยากได้ตัวหนังสือรูปแบบไหนประมาณไหนนะคะ อ่ะ ต่อกันที่ด้านล่างค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลย <laughs> ด้านล่างนะคะก็คือตัวบันไดข้างของ Outlander นะคะ บันไดตะแกรงเหล็กแบบนี้นะคะ เวลาเราลุยโคลนแบบนี้ เวลาเท้าติดโคลนสามารถลูดกับบันไดได้เลยนะคะ ตัวนี้แบบนี้ใช้งานได้ดีสุดแล้วถ้าสำหรับรถออฟโรดนะคะ อ่ะมาต่อกันที่ด้านหลังเลย <laughs> ให้ลืมให้ดูด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว roll bar ทรงปืนนะคะ ทรง sniper นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกตัวท้ายอยู่ด้านบนด้วย แล้วก็มีไฟ LED 6 จุดแบบนั้น 2 ข้างเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดของ Outlander เช่นเดียวกัน ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่า roll bar จะเอาแบบไหน หรืออยากได้คอกดำก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ น้องให้อิสระลูกค้าเลือกตามความชอบเลยอ่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นครอบไฟท้าย ตัวหนังสือก็รับกันกับตัวเบ้ามือนะคะ จะมีตัวหนังสือไททันสีแดงแบบนี้ และชุดกันชนท้ายก็ของ Outlander เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้เลย แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนอย่างนี้นะคะ และด้านหลังค่ะ ชิ้นสุดท้ายของชุดแต่งวายแล้ว ตัวนี้ก็คือจะเป็นชุดบัมเปอร์ท้ายหรือว่าครอบฝาท้ายนั่นเองนะคะ ก็จะมีตัวหนังสือให้เลือก ตัวนี้เราเลือกมาเป็นสีแดงเพื่อให้มันมีอะไรตัดกันบ้างนะคะ ปกติก็จะมีดำก็คือไม่ใส่อะไรเลย ก็คือไม่ต้องใส่แผ่นอะไร แล้วก็สีเงิน สีเงินก็ใส่แผ่นอะคริลิกสีเงิน ตัวนี้ก็สีแดงก็ใส่แผ่นอะคริลิกสีแดงนะคะ อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันด้วย เพราะว่าจะให้ดูว่าเกียร์ออโต้จะประมาณไหนนะคะ ไปดูกันค่ะ มาแล้วค่ะ คราวนี้เราไปดูด้านในกันนะคะอ่ะให้เริ่มต้นเลย ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นกุญแจแบบ พับนะคะ เป็นรีโมทแบบพับนะคะ ตึ้งแบบนี้เลยอ่ะลืมให้ดูปิดได้ อ่ะแล้วก็เบาะตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะ ไวนิลสีนี้นะคะ เป็นสีเขาเรียกสีอะไรสีเทาไหม สี grey นะคะ สี grey แล้วก็จะบอกว่าเบาะหนานุ่มมาก เราเดินทางมากว่า 15 ชั่วโมงนะคะ ก็คือไม่เมื่อยล้านะคะ เพราะว่ามันช่วยลดได้เยอะมากนะ ถ้าเบาะรถอ่ะมันนุ่มสบายนะคะ แล้วก็ถามว่ามันกว้างไหมอ่ะ มีหลายคนกลัวว่าคนตัวใหญ่จะขับไม่ได้ อันนี้บอกก่อนว่ากว้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูว่ามีอะไรอีกบ้างที่จะแนะนำในตัวรถนะคะ ตัวนี้จอขนาด 10 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวกตัวปรับแอร์ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ในรถ 4x4 ก็คือ diff lock นะคะ แต่ตัวนี้พิเศษเลย อันนี้น้องชอบ เพราะว่าตัวเราใช้ C นะคะ ก็คือใช้ USB C เนี่ย มันเป็น Type C นะคะ ตัวนี้ก็คือ USB ปกตินะคะ แล้วตัวนี้ใช้ Apple CarPlay ใช้ Apple CarPlay ได้นะคะ ใช้ Android Auto ได้นะคะ ใช้ได้หมดเลย แล้วก็ช่องเก็บสัมภาระตรงนี้นี่ก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากกับคนเดินทางนะคะ วางโทรศัพท์วางของกินวางอะไรได้นะคะ เดินทางไกลๆแล้วก็ช่องนี้ก็คือช่องปกติที่เราจะมีติดรถอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยนะคะ ก็ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ตัวนี้ก็คือ 2H แล้วก็เราสามารถหมุนได้เลย ถ้าเราขับไม่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถหมุนเป็น 4H ได้เลย แต่ถ้าเราจะใช้ 4L ให้เราจอดรถที่เกียร์ P และดึงเบรกมือสามารถหมุนไปที่ 4L ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ในนี้ก็ช่องเก็บสัมภาระนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้มันร้อนมาก ขออนุญาตปิดคลิปในรถเลยแล้วกันนะคะ ก็สำหรับใครที่ต้องการรถนะคะ ตัวไททันหรือจะเป็นตัวอื่นๆของมิตซูนะคะ น้องยินดีดูแลให้ ทุกตัวจะมีแพ็กเกจพิเศษ แล้วก็จะมี ดอกเบี้ยศูนย์น่าจะมีเกือบครบทุกตัวนะคะ ลูกค้าลองดูว่าถ้าเรามีงบดาวน์ถึง 25% แนะนำดอกเบี้ย 0% นะคะ และก็อยากแต่งแบบไหนอยากให้เราไปส่งที่จังหวัดอะไรบอกได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ขอลาไปก่อนกับรถตัวไททันตอนเดียว 4 wheel นะคะ ตัวเกียร์ออโต้นี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนและก็จังหวัดอะไร เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย